ครับวิธีการ Reset หูฟัง Sabbat E สิบสอง Ultra และ X สิบสอง Ultra นะครับ ก่อนอื่นเราลบชื่อหูฟังที่อยู่ในโทรศัพท์ก่อนนะครับ อ่าพอลบชื่อหูฟังเสร็จก็ปิดบลูทูธนะครับ อ่าจากนั้นเรามาดูที่ตัวหูฟังครับ หยิบหูฟังออกมาจากเคสก่อนนะครับ ให้ติดก่อนนะครับ แล้วก็เก็บเข้าไปในเคสนะครับ อ่า จากนั้นหยิบหูฟังออกมานะครับ กด ค้างหกวิพร้อมกันทั้งสองข้างนะครับ เริ่มนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับจากนั้นปล่อยนะครับ หูฟังจะทำการค้นหากันนะครับ ถ้า Reset สำเร็จจะขึ้นกระพริบขาวแดงนะครับผม จากนั้นเรามาลองค้นหาหูฟังดูนะครับ เปิดบลูทูธนะครับ ขึ้น X สิบสอง Ultra นะครับ Connect เรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่า โอเคนะครับ ครับวิธีการ Reset หูฟัง X สิบสอง Ultra และ E สิบสอง Ultra นะครับ ก่อนอื่นลบชื่อหูฟังที่อยู่ในโทรศัพท์ก่อนนะครับ จากนั้นปิดบลูทูธนะครับ หยิบหูฟังออกมาแล้วก็ใส่กลับเข้าไปนะครับ ให้ติดไฟสีแดงนะครับ จากนั้นกดค้างทั้งที่อยู่ในเคส ประมาณหกวินะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับ จากนั้น หยิบออกมานะครับ ให้หูฟังลองค้นหากันดูนะครับ ถ้า Reset สำเร็จก็จะขึ้นกระพริบขาวแดงนะครับผม อลองเปิดบลูทูธดูนะครับ ขึ้นชื่อหูฟังแล้วนะครับ ลอง connect ดู เรียบร้อยแล้วนะครับผมครับ